สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบอีกแล้วครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้นั้นมีหลายต่อหลายเรื่องนะครับท่านผู้ชมส่วนเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนั้นก็ต้องติดตามนะครับโดยตอนนี้นะเนี่ยอีกแล้วเว้ยนะเนี่ยก็ต้องขออภัยไว้ด้วยโดยตอนนี้ศรีสุวรรณอาจจะต้องคารากระสังแล้วนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ครับท่านได้เซ็นอนุมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเนี่ยให้ทนายอนันตชัยไปปิดสมาคมของศรีสุวรรณนะครับท่านผู้ชมโดยเอกสารถึง8แฟ้มกันเลยทีเดียวโดยเพิกถอนสมาคมองค์การพิทักษ์อะไรของไอ้สีนี้นะครับท่านผู้ชมพบกันที่กระทรวงมหาดไทยวันที่ 6 มิถุนายนนี้เวลาบ่าย 2นะครับท่านผู้ชมก็คือวันพรุ่งนี้ครับท่านก็จะต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าหลังจากนี้จะมาร้องเรียนอย่างงู้นร้องเรียนอย่างนี้เบอร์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 อย่างงู้นอย่างนี้อีกได้หรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆเมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยครับท่านยังเรียบเรียงคำพูดไม่เสร็จสิ้นนะครับท่านผู้ชมสะดุดสลวนเล็กน้อยถึงปานกลางก็ขออภัยโดยร้องไปซะทุกเรื่องถามมีเรื่องอะไรไม่ได้ร้องบ้างหรือไม่ไม่แน่ใจแต่อันนี้มาอีกแล้วโดยศรีสุวรรณจี้ชัชชาติปลดผอ.สำนักระบายน้ำกรณีให้สัมภาษณ์ว่ากทมมีงบขุดคลองแค่2คลองชี้ทำข้อมูลกทมสับสนเอาไว้ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีภาพยืนเหลือๆหลาๆไปชี้ที่นู่นไปชี้น้ำคลองตรงนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรครับท่านดีไม่ดีนะเนี่ยชี้ไปชี้มาเดี๋ยวจะมีอะไรตัวเขาเรียกว่าเงินเงินทองทองนั้นโผล่ขึ้นมาก็อาจเป็นได้หรือเปล่านั้นไม่แน่ใจนะเนี่ยก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรโดยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เซ็นอนุมัติทนายอนันตชัยนะครับท่านผู้ชมซึ่งปากใครไม่เคยพลาดสักครั้งหรือจะพลาดนั้นไม่แน่ใจทลายรังศรีสุวรรณยื่นเพิกถอนสมาคมองค์การอะไรของมันนั้นก็ต้องบอกแบบนี้นะครับท่านผู้ชมว่าตอนนี้ศรีสุวรรณนั้นอาจที่จะเจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางก็ว่าได้อาจจะต้องไปเตรียมอะไรแล้วเนี่ยอย่างที่เขาบอกมาจากทนายอนันตชัยนั้นบอกว่านรกมีจริงอะไรประมาณนี้ก็ไม่ทราบว่ายมบาลผู้ควบคุมกระทะทองแดงและต้นงิ้วนั้นจะว่างเจอหรือเปล่านั้นก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมส่วนอีกเรื่องหนึ่งวันนี้จะข้ามผ่านไปไม่ได้เลยตอนนี้หมอวรงค์อาจจะคลากระสังแล้วหลังจากที่พ่ายแพ้การเลือกตั้งให้กับสสหน้าใหม่นะครับท่านผู้ชมแห่งพรรคอนาคตใหม่ที่เดียวที่เดิมครับท่านคาบ้านที่พิษณุโลกให้แก่หมออ๋องปฏิพัฒน์สันติพาดานั้นตอนนี้ก็อาจจะซวยซ้ำซ้อนครับท่านสำหรับนายวรงค์โดยมาแล้วเว้ยจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์แห่งพรรคประชาธิปัตย์ออนทัวร์เนี่ยบุกลังพิษณุโลกครับท่านหมอวรงค์อย่ายิ้มนะเนี่ยฟังข่าวนี้แล้วก็พร้อมเปิดตัว17ขุนพลว่าที่ผู้สมัครสสภาคเหนือตอนล่างนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองเพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดสมมุติว่ามีการเปลี่ยนนะเนี่ยจากการเลือกตั้งหาร500เป็นหาร100นั้นก็จะหมดสิทธิ์นะครับสำหรับไอ้พวกพรรคปัดเศษต่างๆนานาที่หวังว่าจะได้คะแนนแต่ละที่เป็นหย่อมเป็นหย่อมนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เอามารวมกันหวังว่าตัวเองจะได้เข้าสภานั้นก็ไม่น่าจะได้แล้วหรือจะได้นั้นไม่แน่ใจแต่ที่แน่ใจครับท่านนายจุลินทร์เนี่ยหัวหน้าเผ่าพรรคประชาธิปัตย์เว้ยเฮ้ยบุกบัลลังก์พิษณุโลกเปิดเวทีสัมมนาแกนนำของพรรคประชาธิปัตย์ตอนไหนก็ช่างมันนะครับ ที่หอประชุมศูนย์วัฒนธรรมโรงแรมวังจันทร์ ไม่ใช่วันจันทร์นะครับอันนี้โรงแรมวังจันทร์จังหวัดพิษณุโลกครับท่านก็เป็นที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวโดยบอกว่าอาจจะต้องได้สสเพิ่มนะเนี่ยโดยตั้งเป้าไว้เปิดตัว17ขุนพลว่าที่ผู้สมัครนะครับท่านผู้ชมก็อาจจะทำให้หมอวรงค์นั้นคารากระสังได้ครับท่านส่วนทางด้านนิพนธ์บุญญามณีแห่งพรรคประชาธิปัตย์โวเกษตรกร14ล้านครัวเรือนปลื้มรายได้ประกันอะไรวะเนี่ยของประชาธิปัตย์แล้วก็มั่นใจได้สสเพิ่มส่วนอันนี้อีกแล้วเว้ยเฮ้ยประชาธิปัตย์ปลื้มเสียงเชียร์ประชาธิปัตย์จะกลับมากระหึ่มไม่รู้ว่ากระหึ่มแบบไหนนะครับท่านผู้ชมมันจะเป็นทางที่ดีหรือไม่ดีนั้นไม่มีในข่าวอีกแล้วอ่ะโดยจะกลับมาอย่างกระหึ่มนะครับโอ้ยมันลำโพงแบบไหนว่ากระหึ่มเนี่ยตั้งเป้าได้สสมากกว่าเลือกตั้งครั้งที่แล้วคือปี 62 แต่ถ้าเกิดสมมติได้เลือกตั้งน้อยกว่าปี 62 นั้นก็อาจจะทำให้ใครแล้ววะเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเฉลิมชัยศรีอ่อนนะครับท่านผู้ชมได้ประกาศลั่นออกมาเมื่อไม่กี่เดือนก่อนเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดได้น้อยกว่าเดิมนั้นจะหยุดเล่นสสเล่นการเมืองตลอดชีวิตนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอีกทีว่าจะเป็นได้หรือไม่เดี๋ยวจะมาแถลงส่วนตอนนี้จุกรูฮีหิวสงสัยจะจุกรูไม่ออกแล้วนะครับท่านผู้ชมถามทำไมจุกรูไม่ออกจ้ะเนี่ยเพราะว่าตอนนี้แคมเปญถอดถอนเดชาให้พ้นจากสภาพทนายความนั้นเดินหน้าอย่างรุนแรงนะครับท่านผู้ชมโดยเอาแล้วเว้ยชาวเน็ตล่าชื่อถอดถอนอาชีพทนายความของเดชาเซ่นคดีแตงโมพออีกพาดหัวหนึ่งครับท่านอันนี้ก็โซเชียลไม่ทนแล้วชาวเน็ตล่ารายชื่อถอดถอนใบอนุญาตทนายความของทนายเดชานะครับท่านผู้ชมจอมจุกรูหยีหิวไม่เว้นวายก็เป็นที่จับตามองนะเนี่ยโดยยื่นถอดถอนอนุญาตเนี่ยของทนายความว่าด้วยเรื่องมารยาททนายความยื่นสอบเดชาผิดหมวด3แล้วก็ข้อ10วงเล็บ3ข้อ14นะเนี่ยโอ้ยมารยาททนายความด้วยกันต่อประชาชนผู้มีอรรถคดีอะไรต่างๆนานาโดยมีการจูงใจให้ผู้อื่นมอบคดีให้ว่าต่างหรือแก้ต่างอวดอ้างว่ามีความเกี่ยวกับสมาชิกกับสมัครพรรคพวกรู้จักคุ้นเคยอะไรต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมกับพวกผู้ใหญ่ผู้หลักนั้นแล้วก็ได้รับว่าความเป็นทนายความแล้วใช้อุบายด้วยประการใดๆโดยปราศจากเหตุผลอันสมควรเพื่อที่จะให้ตนเองได้รับประโยชน์นะเนี่ยโอ้นอกเหนือจากลูกความที่ได้ตกลงสัญญากันไว้หมวดสุดท้ายข้อ4ครับท่านมารยาทต่อทนายความด้วยกันต่อประชาชนผู้มีอรรถคดีอะไรต่างๆนานาแล้วก็ข้อ16อะไรวะเนี่ยแย่งหรือทำการใดๆในลักษณะประมูลคดีที่มีทนายความอื่นอยู่แล้วนั้นโดยถ้าเกิดพูดสั้นๆนั่นก็เหมือนกับว่าเป็นแย่งทนายชาวบ้านอะไรประมาณนี้หรือเปล่านั้นไม่แน่นะอย่าไปพูดแบบนั้นก็สรุปคือตอนนี้แห่ลงชื่อแล้วก็ได้กันเป็นพันแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้น่าจะทะลุหลักเกือบจะใกล้จะ 2,000 แล้วหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจนะเนี่ยแต่หลังจากแคมเปญนี้ออกไปก็ต้องดูกระแสตอบรับอีกทีโดยโซเชียลไม่ทนจุกกู้แล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ต้องจับตามองว่ามันจะไปจุกกู้ที่ไหนอีกหรือไม่อย่างไรไม่แน่ใจครับท่านแต่ที่แน่ใจตอนนี้นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่พรรคประชาธิปัตย์นั้นบุกลังหมอวรงค์ครับท่านผู้เลือกตั้งอย่างไรให้ชนะยากๆนั้นมันเก่งเหลือเกินเอ้ยไม่ใช่สิเว้ยมันเก่งคู่เลยนะครับท่านผู้ชมประชาธิปัตย์ก็ชนะเลือกตั้งเก่งนะแต่ไปยกให้คนอื่นชนะไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร นายวรงค์ก็เหมือนกันเข้าสภายังไม่ได้เลยก็เบ้อเบ้ออยู่ไม่หยุดยั้งครับท่านวันนี้ก็ได้ออกมาอีกแล้วสำหรับนายวรงค์โดยถ้าเกิดว่าลงออกมานะไม่ต้องมีอะไรมากครับท่านว่าคนนู้นคนนี้นะเนี่ยบอกว่าชังชาติอย่างนู้นอย่างนี้แล้วก็บอกว่าคนนู้นไม่ดีแบบนั้นแบบนี้แม่มึงเอ้ยตัวมันดีคนเดียวหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่อันนี้เขาเขียนว่าตะลึงมึงจะตะลึงทำไมไม่ใช่โอ้ยยังไม่มีโดยตะลึงไว้เฮ้ยวรงค์โผล่หัวกระบาลเปิดผังขบวนการบ่อนเซาะทำลายชาติ บ่อนเซาะทำลายชาตินะครับท่านผู้ชมยิ่งกว่าน้ำเซาะทุกวันหินวันยังก่อนอะไรประมาณนี้หรือเปล่านั้นไม่แน่ใจแต่ที่แน่ใจครับท่านคนกลุ่มนี้นับวันมีการขยายตัวทั้งจากกลุ่มการเมืองกลุ่มอาจารย์เยาวชนรุ่นใหม่สื่อมวลชน NGO ศิลปินดาราและอินฟลูเอนเซอร์แน่นอนว่าการขับเคลื่อนกิจกรรมทำลายอุดมการณ์อะไรแบบนี้ย่อมหนีไม่พ้นการสนับสนุนจากต่างชาติโอ้ยมึงเพ้อไปไกลแล้ววรงค์ครับท่านโดยมันบอกว่ามีการสนับสนุนจากต่างชาติอะไรนั่นเนี่ยสำหรับนายวรงค์ก็อย่าไปอ่านเลยนะครับท่านให้เนื้อข่าวมันแค่นี้ก็นับว่าบุญโขมากแล้วถามทำไมพูดแบบนั้นล่ะจ๊ะอ้าปากแล้วมันเมื่อยนะครับท่านผู้ชมข่าวแบบนี้สาระดีหรือไม่ไม่แน่ใจแต่สาระจุดๆนั้นไม่ค่อยน่าจะมีนะครับท่านผู้ชมในช่องของผมนี้ก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านส่วนเรื่องของศรีสุวรรณนั้นเนี่ยหลังจากที่ไปยื่นเรื่องนู้นยื่นเรื่องนี้แล้วก็ตอนนี้ทนายอนันตชัยได้รับการเซ็นอนุญาตจากพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เป็นที่เรียบร้อยพร้อมเอกสาร8แฟ้มเพิกถอนสมาคมของไอ้สีหอกนี้นะครับท่านผู้ชมก็สรุปคือตอนนี้อาจจะได้เห็นศรีสุวรรณนั้น จะมีงานทำอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดยเสรีพิสุทธิ์ได้ออกมาบอกว่าเนี่ยอาชีพหลักสงสัยอาจจะเป็นในนั้นนะมึงอะไรว่าไปร้องชาวบ้านคนนู้นไปร้องชาวบ้านคนนี้บ้างก็ได้ 3,000 2,000 5,000 อะไรประมาณนี้แล้วเงินเข้าสมาคมหรือไม่ได้มีการทวงนะครับท่านผู้ชมว่าให้โชยนั้นสลิปการเงินอะไรต่างๆนานานั้นก็ต้องติดตามต่อไปส่วนจุกกู้อย่ายิ้มเว้ยเฮ้ยตอนนี้โดนถอดถอนอยู่นั่นเนี่ยแต่ก็ไม่รู้ว่าจะถอดได้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมจาก change.org นั้นก็ต้องให้กำลังใจเดชานะเนี่ยให้กำลังใจให้หลุดไวๆใช่ไหมอ๋อยังไม่ใช่ครับท่านก็เลดอิทบีข้ามผ่านมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านตอนนี้ยังจำได้กันหรือไม่ไม้เสียบผี GT 200 นั้นนะครับท่านผู้ชมที่ใครบางคนนั้นเนี่ยเคยบอกว่า ต้องใช้พลังจิตอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะเจออะไรบางอย่างนั้นสุดท้ายต่างประเทศนั้นเขาโดนติดคุกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับผู้ผลิตนี้แต่ประเทศไทยเว้ยเฮ้ยสพไม่ใช่สพนะครับท่านผู้ชมนะมันใช้อยู่ในสภาหรือเปล่าไม่มีอีกแล้วอันนี้สวทช ยืนยันตรวจทดสอบ GT 200จำนวน757เครื่องตามหลักมาตรฐานสากลนะครับท่านผู้ชมโดยรู้สึกว่าเครื่องนึงนี้มันจะใช้เงินในการแงะนี้เครื่องละหลายเลยนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าหลายขนาดไหนแต่นี่ยุ่งแล้วเว้ยเฮ้ยกรรมาธิการจัดทำและติดตามงบเตรียมเรียกสวทชสอบไขน็อต GT 200 เครื่องละหมื่นแม่มึงเอ้ยเครื่องละหมื่นนะครับท่านผู้ชมแบบนี้ส่งไปให้อาจารย์ออสดีกว่านะเนี่ยเขาบอกเขาจะทำให้ฟรีก็ไม่รู้ว่าจะเอางบมาทำอะไรอีกหรือไม่มีในข่าวแต่อันนี้กรรมาธิการจัดทำและติดตามงบเตรียมเรียกสวทช สอบการไขน็อตนะครับท่านผู้ชม GD 200 นั้นอันละหมื่นอะไรประมาณนี้เหมาะสมหรือไม่ทั้งที่มีอาจารย์ม.เกษตรยินดีแกะให้ฟรีนะครับท่านผู้ชมโดยจำนวน757เครื่องวงเงิน757ล้านบาทเพื่อไปนำเป็นหลักฐานอะไรต่างๆนานานี้ก็ไม่รู้ว่าจะแหลงผือนะครับท่านผู้ชมมันเบิกได้แม้กระทั่งค่าแกะน็อตอะไรประมาณนี้โดยไอ้เจ้าของบริษัทผู้ผลิตนี้ติดหลางไปจนออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้น่าจะใช้ชีวิตอย่างสนุกสบายแล้ว ไอ้เครื่องหอกนี้ก็ยังคงทำงานไม่หยุดหย่อนไม่รู้จะพูดยังไงดีกว่าสำหรับตอนนี้นะครับท่านผู้ชมมันกะลาหลายชั้นมากเกินไปครับท่านส่วนตอนนี้มาที่เรื่องของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์บ้างนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ถือว่า fever อย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแม้จะมีพวกถ่วงความเจริญบางตัวนั้นมันชอบไปยื่นเรื่องยื่นนู้นยื่นนี้นะครับท่านผู้ชมไม่หยุดไม่หย่อนเลยแต่นี้คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ก็ได้ออกมายอมรับผิดครับท่านผมที่ไปถามเรื่องว่ามีการลอกคลองไปกี่คลองอะไรแล้วนั้นนะครับท่านผู้ชมชัชชาติยอมรับผิดถามเรื่องขุดคลองกลางไลฟ์สดยันไม่ได้ลอกแค่2ทองนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่2ทองยันไม่ได้ลอกแค่2คลองที่ผอ.ให้ข้อมูลมาเป็น2คลองใหญ่ไม่มีอะไรที่เป็นดราม่าแล้วก็ถ้าเกิดไม่ผิดหูนะครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดได้ยินมานะเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่มีการปลดสำนักระบายน้ำอะไรนะแบบที่ใครบางตัวนั้นมันไปยื่นเรื่องนะครับท่านผู้ชมไปชี้โบยชี้บายบอกให้ปลดคนนู้นปลดคนนี้มั่วไปหมดก็ต้องติดตามอีกทีว่ามันจะโดนปลดบ้างหรือเปล่าปลดจากอะไรบอกไม่รู้เหมือนกันว่าแต่ตอนนี้สมาคมอยู่บนเส้นได้นะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าสมาคมพักยาจกหรือเปล่านั้นและดิดบีข้ามผ่านมันไปส่วนตอนนี้มีโพลนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ใช่ลีโพลแต่อย่างใดแต่ว่าเป็นโพลที่จตุรงคสันนิบาตแปลกประหลาดเหลือเกินกันเลยทีเดียวโดยซุปเปอร์โพลเผยว่าเฮ้ยประชาชนส่วนใหญ่แต่มันไม่บอกว่าคนไหนเชื่อมั่นว่ารัฐบาลจะนำงบไปพัฒนาประเทศอย่างมีประสิทธิภาพ อ่านได้แค่นี้ก็รู้เลยนะครับท่านผู้ชมว่าเป็นโพลที่สุดแสนดีอย่างเหลือเฟือกันเลยทีเดียวอวยไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้กี่แหลงพือส่วนอันนี้นิด้าโพลเผยประชาชนเชื่อว่ารัฐบาลประยุทธ์เนี่ยอยู่ครบเทอม4 ปีแน่นอน ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยเรื่องนี้ก็อาจจะมีความเป็นไปได้อย่างสูงเลยนั่นเนี่ยเพราะว่าพลเอกประยุทธ์ของผมนั้นบ้าผัวลุงข้างบ้านบอกว่ามีอะไรที่มันหนาๆนะผมบอกอะไรหนาเขาบอกว่าหน้าผมบอกว่าหน้าอะไรเขาบอกหน้าฝนหน้าหนาวนะครับท่านผู้ชมมันจะมาหนาขึ้นมันจะมายาวขึ้นก็ไม่รู้จะทำอย่างไรเว้ยเฮ้ยเปิดมาเจอก็แม่มึงยิ้ม เดี๋ยวท่านจะหาว่าไม่เหมือนเดี๋ยวผมต้องโชว์ให้ดูก่อนครับท่านก็เป็นการยิ้มที่ โอ้ยไม่ได้ต้องเอาออกขออภัยด้วยหากใครกำลังกินข้าวอยู่ต้องขออภัยส่วนใครกำลังลดน้ำหนักอยู่ไม่ต้องขออภัยนะครับท่านผู้ชมเครื่องมือลดน้ำหนักชั้นดีคือได้เห็นหน้าบอกนี้ หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆตอนนี้ครับท่านได้มีการเสนอตัวนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ใช่เสนอหน้าแต่อย่างใดอันนั้นใช้กับอีกคนหนึ่งได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเนี่ยเก่งเหลือเกิน 87,000 เซลล์แต่อันนี้ไม่มีแต่อันนี้มีว่าเสนอตัวไว้เฮ้ยอดีตผู้สมัครสกพรรคพลังประชารัฐวิงวอนชัชชาติสิทธิพันธ์ดึงให้ทำงานลั่นรู้ปัญหาพื้นที่ดีนะครับท่านผู้ชมเราต้องติดตามอีกทีว่าจะเป็นอย่างไรวอนดึงร่วมทำงานลั่นรู้ปัญหาดีลุยมาตลอด5 ปี ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับท่านผู้ชมนายมินรัตน์ลักษิตานนท์อะไรสักอย่างนี้ก็ไม่รู้จะแหลงผือดีนะครับท่านผู้ชมโดยสถานการณ์วันนี้นั้น ข่าวเด่นข่าวดังไม่ค่อยมีแล้วก็วันนี้มีม็อบคึกคักอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปถามว่าไม่ทราบว่าจะทำอย่างไรต่อไปนี้คุณหมายถึงใครบอกไม่ได้หมายถึงใครว่าบอกหมายถึงตัวผมเองนะครับท่านผู้ชมมันวุ่นวายวกวนเหลือเกินกันเลยทีเดียวและตอนนี้ต้องติดตามสถานการณ์ว่าหมอวรงค์นั้นหลังจากที่เบ้อเบ้อบ้าบ้าหรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วก็โคชโยธีหายไปไหนนั่นเนี่ยชาวบ้านชาวช่องก็ถามหาเว้ยเฮ้ยไม่มีสัมพันธไมตรีแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมได้มีการบอกมาอย่างงุ้นอย่างนี้เฮ้ยหมอวรงค์แน่จริงนะเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่แน่จริงเอาเวลาไปเลือกตั้งให้ชนะก่อนดีกว่าวันแล้วก็ค่อยมาอ้าปากอ้าคำนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องติดตามต่อไปส่วนตอนนี้เปิดมาเจอหน้าประยุทธ์ขออภัยทุกท่านอีกใครครับท่านโดยเบื้องตู่ยืนยันรัฐบาลยกระดับคุณภาพชีวิตชาวนาให้ดีขึ้นผ่านนโยบายประกันโอ้ยไม่รู้ว่าประกันอะไรนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆถ้าเกิดประยุทธ์มันยังอยู่เป็นนายกอีกต่อไปอีกรอบนึงนะเนี่ยถ้าเกิดมีการเลือกตั้งใหม่นั้นก็น่าจะดีนะครับท่านผู้ชมดีขนาดไหนดีขนาดที่ว่าอาจจะต้องมีการย้ายบ้านย้ายช่องกันหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าท่านนั้นฉลาดอย่างล้ำเลือนะครับท่านผู้ชม 87,000 เซลล์กันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้พรรคเพื่อไทยก็ได้ทำการยักไหล่นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ใช่ยักไหล่และยักเล็กอะไรทำนองนี้ไม่มีนะโอ้ดีนะเนี่ยพูดเมื่อกี้ไม่ได้ผิดอะไรวะในการแปลงคำพูด โดยเพื่อไทยยักไหล่แต่ไม่ใช่ไล่ยักษ์เล็กเจ็ดงูเห่าเนี่ยชี้ออกไปส่งคนใหม่ลงแข่งก็ได้สสเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมก็ต้องสมควรเฉดออกไปครับท่านสำหรับพวกสสที่แปรพรรคทั้งหลายแหล่นี้ก็เป็นสถานการณ์ที่ออกมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้ประกาศตามหาคนหายถามใครหายบอกไอ้เทือกหายนะครับท่านผู้ชมไอ้เทือกไม่รู้หายไปไหนตอนนี้แต่ที่แน่ๆหลังจากที่เมื่อวานนี้หรือว่าหลายๆวันมานี้ชัชชาติสิทธิพันธ์ทำงานได้อย่างดิบดีนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะไปแทงใจดำประยุทธ์หรือเปล่านั้นไม่แน่ใจโดยคนหนึ่งนั้นดูไลฟ์ได้เป็น2ชั่วโมงแบบไม่เสียเวลาในความรู้สึกนะครับท่านผู้ชมสำหรับอีกคนหนึ่งนั้นเปิดแม่มือเอ้ยกระทั่ง13วินาทียังรู้สึกเสียดายชีวิตนะครับท่านโดยแม้กระทั่งอดีตแกนนำกปปส.น่าชื่นชมหรือไม่ไม่แน่ใจต้องอ่านดูโดยบีบุติพงษ์ชื่นชมชัชชาติครับท่านปลื้มฝ่าสายฝนเก็บข้อมูลที่สำนักระบายน้ำกลางดึกแล้วก็บอกว่านักการเมืองดีๆมีอยู่จริงโดยถ้าเกิดสมมุติว่าเปลี่ยนแปลงได้นี่ก็ดีนั่นเนี่ยหลังจากที่เมื่อปี57นั้นไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมเป่านกหวีดไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยทีเดียวก็เป็นสถานการณ์ที่ออกมาเรื่อยๆตอนนี้ดูเหมือนว่าภาษีของสุเทพนั้นจะค่อยๆหดหายนะครับหลังจากประกาศสนับสนุนสกลทีสุดท้ายหลุดลุ่ยไม่เป็นท่าแล้วก็ตอนนี้ไม่มีรายการคุยกับลุงอะไรของมันนั้นมาอาทิตย์ที่แล้วนี่ก็ไม่มีนะเนี่ยชาวบ้านบอกไอ้เทือกหายนะครับท่านผู้ชมก็ต้องไปตามหาดูเดี๋ยวต้องไปขุดนะเนี่ย ขุดถามอะไรขุดเหมืองคริปโตเหรอบอกไม่ใช่เอาจอบเอาเสียมไปถามส่องสุเทพหายไปไหนวะเนี่ยก็ไม่อาจแน่ใจนะท่านผู้ชม ก็ต้องติดตามต่อไปส่วนสถานการณ์วันนี้นั้นหากมีอะไรที่ผมสลับสลวนไปนั้นต้องขออภัยนะครับท่านผู้ชมเนื่องจากว่าออกไปข้างนอกมากลับมาบ้านเนี่ยไม่ได้ค่อยมีเวลาเปิดข่าวมากเท่าไหร่อยู่ๆก็ ฟุบมานั่งแล้วก็เรียงข่าวแล้วก็เปิดอ่านเลยนะครับท่านผู้ชมโดยหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางขณะนี้กำลังรับฟังข่าวจากที่ไหนขอให้ท่านอยู่ดีมีสุขครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผม